สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าจนชาตอนที่ 2 กันแล้วนะคะทุกคนแล้วน้องการ์ตูนรู้ไหมคะว่า
สอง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 
ตอนที่แล้วเนี่ยยอดวิวเราเนี่ยนะพุ่งไปถึงนู่นนู่นตรงนู้น
ใช่แล้วค่ะพี่นีนาติดเทรนด์อันดับหนึ่ง่ของโลกเลยนะคะ
ใช อืม
โนบิชาเราไปไกลทั่วโลกมาก
ถูก เพราะว่ารอบนี้นะคะ เราจะเจาะลึกถึงราคาสาขาแรก หรือว่าพวกที่ทุกคนอยากจะแบบเปิดแฟรนไชส์หรือว่าอะไรอย่างนี้กันนะคะทุกคนเอาล่ะ
ใช่
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอาล่ะค่ะ เริ่มจากราคากันเลยนะคะ เครื่องดื่มโนบิชาเนี่ยเขาเริ่มต้นแค่ 19 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดแล้วค่ะทุกคน เริ่มต้นแค่ 19 บาทค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะพี่ลีนาแล้วเมนูสุดยอดฮิตเนี่ยอย่างเช่นชานมไข่มุกก็เริ่มต้นที่19บาทเหมือนกันเป็นราคาที่ตะมุตะมิน่ารักมากแบบเราเป็นนักศึกษาเนาะมันก็ต้องมีเดือนชนเดือนบ้างก็ไม่อยากกินชานมโหจะไปกินแบรนด์อื่นก็เป็นร้อยเป็นพันเราก็ไม่ไหวหรอกเราก็กิน19บาทนี่แหละ
อืม ใช่แล้วค่ะ และถ้าอยากเพิ่มความพิเศษเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกท็อปปิ้งได้เลยค่ะ อย่างเช่นไข่มุกหรือว่าไข่มุกบุกนะคะ เขาเนี่ยมีท็อปปิ้งอื่นๆมากมายเลยค่ะ ราคาเพิ่มแค่ 10-15 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
ใช่ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าโนบิชาเนี่ยมีเมนูสุดพิเศษด้วยนะ นั่นก็คือชานมชีส
โอ้ชอบมาก
ที่เริ่มต้นที่ 40 บาทถึง 50 บาทเท่านั้น ซึ่งเพิ่มจากราคาปกติไม่เยอะมาก ใครที่ชอบหรือลองอยากลองอะไรใหม่ๆเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยเด็ดขาด
ใช่ค่ะเพราะนี่ชอบชาชีสมาก love เวอร์สุดๆ
ใช่นัวนัวมันๆเลยค่ะ
และโนบิชาเนี่ยคะไม่ใช่แค่ราคาดีเท่านั้นนะคะทุกคน ตอนนี้เขาเปิดสาขาทั่วประเทศแล้วมากกว่า1,000 สาขาค่ะทุกคน เริ่มต้นที่สาขาแรกกันเลย
อืม
รู้ไหมทุกคนว่าที่ไหนรู้ไหมคะ ที่แรกของเขาเนี่ยคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ เปิดเมื่อปี 2018 ค่ะทุกคน
อนุสาวรีย์เนี่ยถือเป็นทำเลทองเลยนะ มีทั้งศูนย์การค้า มีทั้งรถไฟฟ้า โนบิชาเนี่ยฉลาดจริงๆเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่อนุสาวรีย์เท่านั้นนะคะ โนบิชาเนี่ยยังเลือกทำเลดีๆนะคะ อย่างเซ็นทรัลเวิลด์หรือสยามสแควร์ อย่างแถวบ้านลีนาเนี่ยนะคะแฟชั่นไอแลนด์ก็มีค่ะทุกคน
อืมแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม พี่ลีนารู้ไหมว่าโนบิชาสาขาใกล้เราเนี่ยคือที่ไหน
รู้สิทุกคน
อืม
ก็คือ ที่ไหนนะ
รัชโยธิน
<laughs> รัชโยธินอย่างเดียวไม่พอนะคะ มียูเนียนมอลล์ด้วยค่ะทุกคน
ใช่ เราเดินลงมาจากรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็ได้เดินเข้าไปในห้างแล้วก็ได้กินโนบิชากันสุดอร่อยูเลย
ถ ก
ส่วนร้านในห้างเนี่ยก็จะเป็น Pop-up Store ที่เน้นบริการรวดเร็วและสะดวกสุด
เอาละค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงบรรยากาศร้านกันดีกว่าค่ะบรรยากาศร้านเขาเนี่ยนะคะ
ๆค่ะพี่ลีนา
แต่ละสาขาของโนบิชาเนี่ยเขาตกแต่งอย่างทันสมัยมากเลยนะคะ
อืม
แล้วบางสาขาเนี่ยเขามีที่นั่งชิลนั่งรอ
ใช
เวลาเราแบบสั่งเมนูอะเนาะเราก็สามารถมีที่นั่งได้
่ อืมอืม
และบางคนนะคะใช้เวลาการนั่งทำงาน มีชากินแล้วนั่งทำงานด้วยนะคะทุกคน
อืม
หรือจะนั่งคุยกับเพื่อนเมาท์มอยก็ได้ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ธุรกิจที่กำลังเติบโตเร็วอย่างโนบิชาเนี่ย ตอนนี้เขามีแฟรนไชส์ให้ลงทุนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยเพียง450,000 บาทเท่านั้นรวมทั้งค่าแฟรนไชส์และค่าวัตถุดิบไปให้เลยนะพี่นีนาไม่แพงเลย
ถือว่าถูกนะคะ ใช่ไม่แพงเล่ยค่ะ
ใช
แล้วถ้าคุณอยากเปิดร้านเนี่ย แล้วเป็นส่วนหนึ่งของโนบิชานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ค่ะ เพราะธุรกิจนี้เนี่ยเขากำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ
และสำหรับใครที่อยากลองชิมชานมอร่อยๆเนี่ยก็ต้องโนบิชาเท่านั้นสาขาใกล้บ้านทุกคนน่ะอย่าลืมไปลองกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมติดตาม Podcast ของเราได้ที่ทาง Facebook นะคะ ชื่อเพจว่าโนบิชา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 แล้ววันนี้นะคะ
ชาชาชา
เราก็ขอบคุณที่ติดตามเรามานะคะ
ใช
แล้วพบ่กันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย